ก่อนเวลา5 นาที สวยๆดีมากมาก่อนนัด ให้ผ่าน
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอเจ
โอ๊ต
ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบดอกไม้นะครับก็เลยเตรียมมาให้นี่ครับ
เจแพ้เกสรดอกไม้ค่ะ ล้อเล่นค่ะ
นี่ครับผม
ขอบคุณค่ะ
แหม
ดอกไม้สวยนะคะ
เฮ้ย ครับ
ขออนุญาตวางไว้ข้างๆนี้นะคะ
ใจเลยครับ วางไว้ก่อนเนาะ แต่ไม่ได้แพ้อาหารทะเลใช่ไหมคะ
ไม่แพ้ค่ะ
ดีเลยค่ะเพราะว่าผมถือโอกาสสั่งอาหาร ไปให้เรียบร้อยแล้วมันเป็น signature ของที่นี่อร่อยมากค่ะ
แหม เดทแรกอย่างเงี้ย คุณโอ๊ตควรจะให้เจเป็นคนเลือกมากกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อร่อยขึ้นมาเจขอสั่งใหม่นะคะ
ได้ค่ะ
ฟันขาวเรียบเคี้ยวอาหารเรียบร้อย ใช้ช้อนส้อมทุกอย่างถูกต้องหมด ดีมาก ให้ผ่านอีกข้อ คุณโอ๊ตคะ
ค่ะ
อาหารอร่อยมากเลยค่ะ เจยอม
โอ้ โล่งอกเลยครับ แบบนี้แปลว่าผมได้ไปต่อใช่ไหมคะ คุณเจ คุณเจได้ออกเดทกับใครบ้างยังคะ ผมขออนุญาตถามนะ
ยังเลยค่ะ เจต้องคุยสักพักนะคะ แล้วคุณโอ๊ตล่ะคะ
ของผมเนี่ยตั้งแต่เป็นสมาชิกมา1 ปีเนี่ย ก็ คุณเจคนแรกเลยค่ะ นัดอีก5 ครั้งที่เหลือก็ตั้งใจจะเดทกับแค่คุณเจคนเดียวค่ะ
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น แค่มือที่สองที่